คือเรือกินน้ำลึกลงไปเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบ เมตรเลยนะ ใหญ่ไหมโคตรใหญ่ใหญ่มาก
On this side, because we'll lose them this way.
โน้ตเพลงทุกเพลงที่ซ้อมเมื่อกี้ครับทุกคนเพิ่งเคยเห็นโน้ตเพลงนะครับต้องมีความสามารถเกี่ยวกับการ sight reading การอ่านโน้ตแล้วก็เรื่องแจ๊สนะครับเวทีสำหรับโชว์คืนนี้ set up เรียบร้อยครับต่อให้เราเล่นเก่งมากแต่ว่าเราใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ยก็คือจะทำงานยากนะครับมันจะมีตั้งแต่โน้ตง่ายไปจนถึงโน้ตที่อ่านยังไงก็อ่านแบบต้องใช้เวลาเป็นเป็นสัปดาห์เป็นเดือนหมอกเยอะมากเลยดิ ตรงนั้นมีฝูงแมวน้ำเลยนะ ตรงนั้นเป็นทะเลหมอกแบบอยู่บนเหนือน้ำอ่ะ แล้วดูตรงนี้ สวัสดีครับทุกคนพบกับมิสเตอร์วันชาวเรือนักดนตรีคนไทยบนเรือสำราญนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปดูการทำงานของผมนะครับการ sound check การเล่นแสดงโชว์ในโรงละครนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยวงที่ผมอยู่ก็คือออเคสตราครับเป็นแจ๊สออเคสตราจะมีการทำงานหลายรูปแบบมากแต่วันนี้เป็นอีกหนึ่งรูปแบบก็คือแขกรับเชิญเอมมี่โจนะครับก่อนที่จะรับชมคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับไปดูกันครับวันนี้ผมจะพามาดูทุกคนมาดูบรรยากาศการซ้อมในโรงละครบนเรือนะครับว่าเป็นยังไงครับ
Ay, ay. Ay, mama.
On this side, because we'll lose them this way. Yeah.
So have to squeeze.
Uh,
Squeeze it.
would you guys mind terribly just to scoot in this way a little bit?
คนทำไฟกำลังเช็ค พื้นที่ในการ set up ไฟนะครับ
Is that please don't anticipate those. So Sorry for everything that I've done, but when I call you, never seem to be home. Help you fire to the best. Watch it burn out. Close enough to start a war. All that I have is on the floor. Said me, I can't give you what you think you gave me. It's time to say goodbye.
เดี๋ยวเราไปเล่นโชว์ครับ โน้ตเพลงทุกเพลงที่ซ้อมเมื่อกี้ครับ ทุกคนเพิ่งเคยเห็นโน้ตเพลงนะครับ มากับโน้ตเพลงก็มาพร้อมกับศิลปินเลย ถามว่าทำไมไม่มาก่อน เพราะว่าศิลปินบางคนอ่ะขึ้นระหว่างทางทริปครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาเขาก็ประเมินไว้แล้วว่า ทุกคนในวงเนี่ยออดิชั่นมาแล้วเกี่ยวกับการอ่านโน้ตมันก็ไม่ได้แบบเกินความสามารถนะครับ จริงๆอย่างวงที่ผมอยู่นะก็คือออเคสตราใช่ไหมครับมันจะเป็นแจ๊สออเคสตราส่วนใหญ่ก็จะทำงานเกี่ยวกับ มีโปรสอง production show มีเล่นแจ๊ส set funk set แล้วก็เล่นให้แขกรับเชิญครับ อย่างแขกรับเชิญที่เล่นให้วันนี้เนี่ยก็คือเอมิโจครับ แล้วก็สัปดาห์หน้าก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับ แล้วแต่ความยากง่ายของเพลงของแต่ศิลปินอีก เพราะฉะนั้นเรื่องการเตรียมความความพร้อมการอ่านโน้ตเนี่ยต้องเอ่อเตรียมพร้อมมากๆครับ อย่างในการออดิชั่นเนี่ยเขาก็ระบุมาเลยว่า ต้องการนักดนตรีตำแหน่งนี้ในวง ในออเคสตราก็คือ ต้องมีความสามารถเกี่ยวกับการ sight reading การอ่านโน้ตแล้วก็เรื่องแจ๊สนะครับสองอย่างนี้สำคัญมาก จริงๆในเรือจะมีวงอื่นด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมา พูดถึงรายละเอียดเรื่องการ ทำงานเป็นนักดนตรีบนเรือสำราญหลังจากจบโชว์นะครับ เวทีสำหรับโชว์คืนนี้ set up เรียบร้อยครับ ก็จะมีส่วนของ rhythm แล้วก็ horn section ตรงนี้ห้าคนครับ เครื่องเป่าห้าคน ผมอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเราตอนซ้อมเราจะนั่งซ้อมแต่ว่าเดี๋ยวตอนเล่นจริงอะปรับระดับ stand เพื่อยืนยืนเล่นนะครับ
He was the inspiration. He deserved a cut of the royal. Get out! Featuring Emiliano on guitar, ladies and gentlemen, the Rhythms of the Seas Orchestra.
Late if the sky falls, when it crumbles, we will stand up, face it all together. Let the sky fall. Hey, hold up, make this my show. Shit. Double time, come on. The stars of yore remind me of us and see these figures that we almost had it all. Stars of yore, don't they leave me for dead? I want to hear you sing with me. We could have had it. Oh yeah! Give it up for the wonderful Carlos on tenor sax! The amazing Meredith on alto, alto sax! The very talented, the very emotional <laughs> Douglas on trombone! The incredible Christian on trumpet! The incredible Juan on trumpet! You've already met the delightful David on piano!
เสร็จงานสำหรับวันนี้เรียบร้อยครับ เล่นไปสองโชว์ครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาตารางงานครับ ตารางงานจะมีหัวหน้าเป็นเรียกว่า Musical Director ครับ จะเป็นคอยคนที่คอยดูแลทุกวงบนเรือ บนเรือเนี่ยแต่ละลำเนี่ยก็จะมีวงดนตรีหลายวงครับเอ่ออย่างวงที่ใหญ่ที่สุดก็คือออร์เคสตราครับ เป็นแจ๊สออร์เคสตราอย่างวงที่ผมอยู่ครับ จะมีเครื่องเป่าห้าชิ้นเลยเอ่อหลายคนคิดว่าคำว่าวงออร์เคสตรานึกถึงวงที่มีแบบเป็นซิมโฟนีออร์เคสตราแบบนั้นไม่ใช่นะครับ คือออร์เคสตราเนี่ยในอีกความหมายนึงก็คือเป็นวงที่มีเครื่องผสมกันหลายๆชิ้นนะครับ อย่างเป็นแจ๊สออร์เคสตราอะไรแบบนี้ วงอื่นก็จะมีวงเร็กเก้วง party band เอ่อมีเดี่ยวเปียโนเป็นดูโอไวโอลินกับกีตาร์อะไรแบบนี้ครับ แล้วแต่ลำครับ ลำใหญ่หน่อยก็จะมีหลายวงขึ้นครับ มีดีเจอะไรด้วย Musical Director ก็จะออกตารางทุกเจ็ดวันครับจบทริปแล้วก็เขาก็จะออกตารางตารางงานเช่นแบบนี้ครับ ว่า day หนึ่งทำอะไรบ้าง day สองทำอะไรบ้าง day สามทำอะไรบ้างเอ่อที่ไหนเล่นเอ่อเล่นเซตอะไรเล่นเป็นแนวไหนเล่นเป็นแจ๊สเล่นเป็นให้แขกรับเชิญ เล่นเป็น production show อ่ายกตัวอย่างในวงที่ผมเล่นนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาตารางงานที่ออฟฟิศครับ อยู่หลังเวทีโรงละครครับว้ายห้องผมโคตรดีอยู่ อยู่ชั้นสี่หลังโรงละครหลัง theater เลย เดินไปเดี๋ยวเนี่ยตรงนั้นก็ถึงแล้ว เอาตารางงานนะครับ นี่ครับ ตรงนี้ออฟฟิศแล้วก็ตรงนี้เป็นที่ เออ <laughs> นี่เพื่อนชาวฟิลิปปินส์ครับ เป็น sound tech
Hello. <laughs> How are you doing?
<laughs> เร มอนเรมอน ให้ดูโรงละครที่ผมเล่นไปแล้วเพลงมันจะเข้าติดลิขสิทธิ์ โอเคดูแป๊บนึงนะ ครับใหญ่ไหมโคตรใหญ่ใหญ่มาก ลูกเรือเก้าร้อยคนอ่ะมาประชุมอยู่ในนี้ได้สบายๆ อย่างที่บอกว่ามันมีหลายงานเนี่ยครับ อย่างเช่นมี production show เป็น Noman เอ่อเป็น jazz set อะไรก็มีครับ นี่ออกมาตรงระเบียงเรือชั้นห้าครับ โอ้ย ตอนนี้เป็นเวลาสี่ทุ่มสิบเก้านาที หมอกเยอะมากดูดิ ถ้าทุกคนได้ดูโชว์ที่จบไปมันดูแบบว่าเออเป็นเพลงสากลตลาดใช่ไหม แต่ว่ามันมีตั้งแต่อย่างออร์เคสตราเนี่ยหลักๆเลยก็คือเกี่ยวกับเรื่องการอ่านโน้ตแล้วก็ เรื่องแจ๊สใช่ไหม มันมีมันจะมีตั้งแต่โน้ตง่ายไปจนถึงโน้ตที่อ่านยังไงก็อ่านแบบ ต้องใช้เวลาเป็นเป็นสัปดาห์เป็นเดือนนะก็มีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย การออดิชั่นมาเนี่ยเขาก็ค่อนข้างค่อนข้างจะออดิชั่นเกี่ยวกับ ความรู้รอบตัวเราเลยว่าเราเล่น อ่านโน้ตเร็วไหม เอ่อแจ๊สมีความรู้เรื่องแจ๊ส improvise ได้ไหมมั่วไหม เอ่อแล้วอะไรอีกอะจำลองการทำงานทุกอย่างเลยครับ การเล่นกับจังหวะเล่นกับ track เล่นกับ metronome ในหูครับ อู้ ตรงนั้นมีฝูงแมวน้ำเลยนะ ในกล้องไม่รู้เห็นไหมมีฝูงแมวน้ำสามสี่ตัวตรงนั้น การทำงานของนักดนตรีในหนึ่งวันเนี่ยบนเรือสำราญเนี่ยแล้วแต่บริษัทนะครับ อย่างที่ผมทำอยู่เนี่ยก็เล่นน้อยสุดนะสี่สิบห้านาทีมากสุดสามชั่วโมง สามเซตนั่นเองแต่สามเซตสามเซตเนี่ยรวมรวมซ้อมด้วยนะ อ่าแล้วก็ มีวันหยุดหนึ่งวันต่อต่อหนึ่งสัปดาห์ครับ แต่เอาจริงๆนะ เล่นวันละสี่สิบห้านาทีหรือสองชั่วโมงเนี่ยผมว่ามันก็เหมือนหยุดเลย คือเรือจอดท่าเรือไหนก็ลงไปเที่ยวได้ตลอด โหดูวิวดิ ตรงนั้นเป็นทะเลหมอกแบบอยู่บนเหนือน้ำอ่ะ แล้วดูตรงนี้ เป็นเมฆหมอกหมดเลย ตรงนี้ไม่รู้จะเอาเมฆหรือหมอกตรงไหนก่อนดี ตอนนี้หนาวมากผมไม่ใส่เสื้อกันหนาวมาด้วย เป็นแบบหมู่เกาะแบบเกาะเล็กเกาะน้อยเยอะมากเลย ทั้งเมฆข้างบนทั้งหมอกบนน้ำ แล้วก็ตรงนี้เป็น เป็นหมอกเป็นแบบเมฆปกคลุมแบบ หนาแบบมองไม่เห็นเกาะเลย ถามว่าเวลาเล่นในโชว์เนี่ยมีผิดบ้างไหมผิดเล็กๆน้อยๆได้ครับเช่นแบบฉลับหรือว่าอะไรเงี้ยได้แต่ถ้าผิดจนแบบ ผิดแบบเฮ้ยอ่ะหรือหรือว่าทำให้รูปโชว์มันเสียไปเลยหรือว่าอาจจะทำให้วงเกือบล่มอ่ะนั่นอ่ะโดนโดนเตือนแน่นอนครับหรือไม่อย่างน้อยก็โดนบันทึกการการแบบบันทึก performance อ่ะบันทึกการการแสดงการเล่นของเราอ่ะ ถ้าเดถ้าโดนคำเตือนสามสามเตือนนะครับก็คือกลับบ้านเลยสาม warning นะ แต่ผมเคยเจอที่ลำใหญ่หน่อยถ้าเขาเอ่อ strict หน่อย ก็แค่สองคำเตือนก็กลับบ้านแล้วครับ มีคนเคยกลับบ้านไหมไม่มีนะแต่ว่าเกือบเกือบไปเหมือนกันลำที่แล้วอ่ะมือมือแซกเพื่อนผมคือจริงคือจริงๆเขาเก่งนะแต่ว่าเขาจะติดแบบ ดื่มเยอะไปหน่อย สัญญาการทำงานของนักดนตรีบนเรือ เอ่อส่วนใหญ่เลยนะหกถึงเจ็ดเดือนเจ็ดเดือนเนี่ยสุดๆแต่แต่ถ้า อยากแบบต่อสัญญาก็ได้ไม่เกินเก้าเดือนครับคือคือการ extend ไป ต่อจากสัญญาเดิมไป เขาได้ไม่เกินเก้าเดือน แบบแปดเดือนเก้าเดือนอะไรประมาณเนี้ย ใบพัดตีน้ำแรงมาก คือเรือกินน้ำลึกลงไปเนี่ยประมาณ เจ็ดถึงสิบ เมตรเลยนะ วงที่ผมอยู่เนี่ยต้องผ่านการออดิชั่นเข้าไปนะครับเอ่อเอ่อวงที่ผมอยู่อย่างที่บอกไปก็คือเป็นแจ๊สออเคสตราใช่ไหม มาจากหลายประเทศมากไม่ใช่มาจากที่เดียวกันนะครับ เอ่ออย่างผมเนี่ยมาไปจากไทยใช่ไหมตำแหน่ง Second Trumpet แล้วแต่ว่าเขาต้องการตำแหน่งไหนในในช่วงนั้นนะครับ อย่างอย่างในวงก็มีเอ่อ ฟิลิปปินส์อาร์เจนตินา อเมริกายูเครน แล้วแต่ครับก็เป็น มารวมกันในวงแล้วก็ดูโน้ตอ่านโน้ตที่เป็นโน้ตหลักโน้ตในวงเนี่ยเขาซื้อนะครับ โน้ตในวงเป็นโน้ตซื้อนะครับเราไม่ต้องแกะเองนะไม่ต้องไปนั่งแกะเพลงอะไรโน้ตโน้ตทั้งหมด มี มีเก็บไว้ ถ้าทุกคนเห็นตรงนั้นน่ะสวยมากเลย มันเป็นเหมือนเมฆหมอกที่เป็น เอ่อ เป็นเหมือนปุยนุ่นเลยนะ ปกคลุมตรงนั้นไว้ ตอนนี้มันมันหนาวเพราะว่าคือทะเลมันหนาวอยู่แล้วเขต阿拉斯ก้า แล้วบวกกับมีฝนมา เอ่อ ปล่อยๆอยู่ทั้งวัน แล้วเมฆเยอะด้วยตอนนี้ ตอนนี้เป็นเวลาเดี๋ยวให้ดูนาฬิกา เอ่อ สี่ทุ่มสามสิบเอ็ดเนี่ย พระอาทิตย์ตกตอนตีสองแปดนาที หมายถึงมืดอะนะ หมายถึงแบบ มืด พระอาทิตย์ขึ้น เอ่อ พระอาทิตย์ขึ้นตอนแปดโมง
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it. Always, they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide of the older generation.
What keeps you up at night, yeah? Make all the demons quiet, yeah. We were built to thrive, yeah. I think that we've all had enough. What keeps you up at night, yeah? Make all
นี่ข้างในเป็นห้องอาหารนะ ตอนนี้ปิดเรียบร้อยแล้ว สี่ทุ่มกว่าแล้ว บนโต๊ะอาหารก็จะมีแบบเขียนชื่อ waiter หรือว่าเป็นเอ่อผู้ดูแลแต่ละโต๊ะไว้ให้เรียบร้อยนะ สิ่งที่สำคัญ อีกเรื่องหนึ่งเลยก็คือในการเป็นนักดนตรีไม่ใช่แค่ฝีมือนะครับ ต่อให้เราเล่นเก่งมาก แต่ว่าเราใช้ภาษาอังกฤษไม่ได้เนี่ยก็คือจะทำงานยากนะครับไม่เพราะว่าเราไม่ใช่แค่เล่นดนตรี หลายคนบอกว่าเออก็เป็นดนตรีเป็นเป็นภาษาสากลที่แบบเล่น ด้วยกันได้ทั้งโลก แต่เรามาอยู่บนเรืออย่าลืมนะครับว่าว่าเราไม่ได้เล่นแค่ดนตรี ไหนจะ training ความปลอดภัย ไหนจะอ่าก่อนต้นคลิปอะที่ผมให้ดูตอนซ้อมอะการสื่อสาร detail การ sound check อะไรเนี่ยเยอะมากครับ ไม่ใช่แค่แบบเอ่อสนทนาทั่วไปเป็นการลงรายละเอียดในการทำงานนะครับ เดี๋ยวเดินกลับห้องดีกว่า เนี่ยอย่างตอนช่วงเสร็จงานแล้วก็จะไม่มีใครมายุ่งกับเราว่า เอ้ย ไปทำมันนู่นหน่อยไปทำมันนี่หน่อยนะ คือจบงานก็คือจบครับ ไม่มีใครมากวน ไม่มีแบบงานเพิ่มเติม ทุกอย่างทำงานตามตารางครับ ไม่มีแบบจับชาย มันดีตรงนี้แหละ แล้วก็เรื่องเงินนะครับ เรื่องเงินเดี๋ยวผมจะพูดใน อี พี ต่อไป จะเกี่ยวกับการรายละเอียดการการออดิชั่นหมดเลยครับใน อี พี ถัดๆไปนะ แต่เงินเนี่ยจะออกเดือนละสองครั้งครับ สองสัปดาห์ออกหนึ่งครั้ง ดีมาก ก็คือเงินเดือนทั้งหมดอ่ะ แต่ว่าแบ่งออกเป็นครึ่งๆครับ มันสามารถทำให้เรา เอ่อ ใช้ใช้เงินได้แบบคล่องตัวขึ้น กลับห้องดีกว่าหนาวมากไม่ไหวแล้ว กลับห้องแล้วก็ไปหาหนังดู ผมก็หนังก็โหลดมาครับเวลาเรือจอดท่าเรือมีเน็ตแรงๆก็โหลดโหลดเก็บไว้เลย เน็ตบนเรือเป็น Wi-Fi เรือแต่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ครับ ไปโซนลูกเรือนะ ห้องผมอยู่ชั้นสี่ ถ้าใครดูมาถึง อี พี นี้คงเดินตามผมได้ อืม Wi-Fi บนเรือต้องซื้อนะครับ อินเทอร์เน็ตบนเรือต้องซื้อ เดี๋ยวผมจะเก็บทำเกี่ยวกับอินเทอร์เน็ตบนเรืออีกสัก อี พี หนึ่งดีกว่า ชุบเป็นประตูสองชั้นเพราะว่าตรงข้างในนี้เป็นโซนแขกนะ กันเสียง ห้องผมจะติดกับโซนแขกนะครับนี่หาคีย์การ์ดก่อนเจอแล้วเราสามารถเนี่ยดูจากทีวีก็ได้ดูข้างนอกจากทีวีเช็คสภาพอากาศก่อนที่จะออกไปเที่ยวหรือว่าออกไปชมตรงระเบียงเรือนะครับดูว่ามันอากาศมันเป็นไงบ้างขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วก็ติดตามช่องผมนะครับแล้วก็ใครที่เพิ่งรู้จักผมเข้ามาใหม่นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใน อี พี ต่อไปในการเดินทางหน้านะครับขอบคุณครับ